หยิบไปเลย ซับไอเฮียเรนเนี่ยคนที่คุมมันอยู่เพียงคนเดียวคือไม่ใช่เพียงด้วยนะ กูต้องเป็นกูเท่านั้นด้วย
Dragon in the sky, the image of victory.
ถ้าไม่ใช่กูแล้วก็ไม่มีใครคุมแม่งอยู่แล้วเพราะว่าถ้ากูจะตายกูก็ตายกับมันนี่แหละไอ้เหี้ย ไอสัตว์ไม่มันไม่ต้องมันกับกูแหละทั้งคู่อ่ะรอดก็รอดคู่ตายก็ตายคู่ไอ้เหี้ย
กระทั่งความโชคดี
เดี๋ยวมึงดูนะเล่นกับไอเรนจะมีความบ้าบิ่นนิดนึงนะคือมันค่อนข้างที่จะบ้าพอสมควรอ่ะเออแล้วก็ไล่ไปเลยไง
ก็ช่วยเหลือคนโง่
จี จีปะจีจิ๋วจะตายแล้วจะตายได้ไหมจี คือเล่นกับไอเรนเนี่ยคำว่าถอยไม่มีอยู่ในสารบัญคำพูดของมัน มีแต่คำว่าบวก เข้ากระทืบแล้วก็ตาย ใช่ไอ้เหี้ยเรนเป็นงี้แหละ อ่ะเห็นไหมไอ้เหี้ยมันจะเดินไปก่อนกูเลยเนี่ย เออดีจริงไอ้เหี้ย ดูสิมันจะทำยังไงต่อ อุ้ย ยิงไม่โดนเลยเอลซูเออตาเขตาพร่าดิเออเอลซูนี่อาจจะตาพร่าก็ได้ตาเขสายตาสั้นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยโดนได้สัตว์ไม่น่าพูดเลยกู เฮ้ย เอาดิเล็ก
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ดูมันนะดูมันนะหลังจากนี้แหละพอมันเริ่มมีของพอมันคิวได้นะไอ้ที่นี่ห้าวเป้ง
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
เหมือนแบบว่าเฮ้ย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  ไม่ต้องโอ้เร็วตั้งใจเอาตอนนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยเข้าใจไหมไอ้จะได้เป็นอย่างนี้แหละ อืม ดูมัน อ่ะ แล้วมันยังไง
กระทั่งความโชคดี
แล้วมันแล้วมันยังไง
ก็ช่วยเหลือคนโง่เขลาไม่
ยังไงมึงจะเข้าไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอออ๋ออ๋อฮิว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  เออมาแล้วนะถอยถอยถอยโอ้ไม่มีคำว่าถอยไว้เฮ้ยลืมไปไอ้เหี้ยนี่รู้จักด้วยเหรอสะกดเป็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
เอออ่ะฮิวให้อ่ะ นี่แน่ เออ เข้าอ่ะอ่ายังไงต่ออ้าวเหี้ยมันดูมันเดิน
ช่วยเติมเต็มความสนุก
มันยืนมันรับแบบไม่เกรงกลัวสิ่งใดอ้าวฮิวไปเออไปลุยต่ออ่ะลุยมึงจับมึนอ่ะมึงจับมึนมึงจับมึนอ่ะมึงจับมึนมึงจับมึนมึงจับมึนไปไปไป go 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 เออเออเออเอาไว้เอาไว้เออ
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
เฮ้ย ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ เอออะไรกลับบ้านไปก่อนนี่เสียบแม่ง ไปดันป้อมเฮ้ยไม่กลับว่ะเฮียเรื่องอะไรดีพ่อเน็ตเอามาเอาเลยกลัวเฮียอะไรเอาเลยมึงจับมึนเอามึงจับมึนไปมึงจับมึนเอามึงจับมึนเออ ตีป้อมแตกดิ ไม่แตกว่ะเฮีย นี่แน่เออ triple kill เลย ที่มาเอาตึงไว้เฮ้ย
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ไปเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ถอยไหม
ความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
ถอยไหม อ่ะฮิวให้ถอย bye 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 ปึ๊บเสียบปึ๊บฮิว ฟึบ
การคาดเดาอะไรบางอย่าง
คนมา โอ้ปึ๊บชิบหายแล้วไงเออกดลามไม่ทันโทษทีนะเฮ้ยแต่มันเออแต่มันเอาไปโอ้โหไอ้ที่นี่ชอบฝังรอยบาดแผล เฮ้ยไอ้กรีน
An ally has been defeated.
ไอ้กรีน
An ally has been defeated.
ไอ้กรีน ชิบหายว่าจะรอดไม่ได้เฮียฟึบไม่ถึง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 นี่แน่ปุ๊บวิวโอ้ยทันนะมึงเนี่ยฮะฮะเกือบแล้วไม่นะมึงเฮ้ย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 ไปไปลูกไปลูกไปลูกไปไปไอ้ชิบหมาแก่หัวขวยโง่ชิบหายไอ้สัตว์มาเจอกูดิมาเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิใครนะมาดิผิวเหรอผิวเหรอผิวมึงหลบได้เหรอไอ้สัตว์กูเป็นสายสัมพันธ์รู้จักเปล่าเฮียติดดูดตลอดไอ้สัตว์
Been defeated.
ดูดไปเฮ้ยโดนล้านไหมเนี่ยอ่าไม่โดนว่ะเฮียโอ้ thank you เลย
โง่เขลาไม่
ไอ้กีมันร้ายพอดีอ่ะแล้วมันอยู่ตรงนู้นได้วะเอามันใช่ตรงนู้นมาเหรอเนี่ยโอ้ยมันฉลาดเว้ยเฮ้ยโอ้โหกูคิดว่านั่งดูดปุ้นอย่างเดียวเลยชิบหายโอ้ยมันนั่งมันอยู่หลังเครื่องสงสัยอยากรีบจบเกมที่ชนะชัวร์เลยปึ๊บเสียบไอเล็กบ๊ายบายนะมึงนี่เนี่ยตายแม่งชนะเว้ยกูบอกแล้วซับไอ้เฮียเนี่ยไม่มีคำว่าถอยมีแต่เข้าเข้าบวกเข้าเข้าบวกบวกอย่างเดียวอ่ะ